โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนกันด้วยนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะครับครูชื่อครูแอปนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะสู่ช่อง Channel นะอ่าวันนี้นะครับคุณครูจะมาเฉลยใบงานภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง School Day นะครับหรือเรื่อง My Dream School นะครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นใบงานของ DLTV นะครับ ก่อนอื่นก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ หรือว่าการเฉลยใบงานใหม่ๆของทางช่องครูแอปนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูใบงานกันเลยเนาะในวันนี้นะจะเกี่ยวกับใบงานที่ สิบห้า นะครับเรื่อง My Dream School นะ ก็คือโรงเรียนในฝันของฉันนะครับ ก็ตามนี้เลยแล้วก็ไปอ่านที่คำสั่งนะครับ instructions เขาก็บอกว่า read the passage and name places on the map นะครับอ่านเรื่องและระบุชื่อสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนบนแผนผังนะครับก็เขาก็จะมีแผนผังไว้เนาะนี่นะครับ และเราตอบลงไปนะครับ อ่า เป็น My Dream School คือโรงเรียนในฝันของเรานะครับ อันนี้เป็นแผนผังนะครับ มีเลข one two three four five six seven eight nine นะครับ building one แล้วก็ building two building three นะครับ building ก็คืออาคารนะครับ building one คืออาคารที่หนึ่ง building two คืออาคารที่สอง building three ก็คืออาคารที่สาม แล้วเขายังบอกอีกว่า สาม ช่องนี้เนี่ย two three four เนี่ย ใน สอง สาม สี่เนี่ยเป็น classroom ก็คือเป็นห้องเรียน แต่ว่าเลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเกี่ยวกับอาคารอะไร หรือเป็นชื่อห้องอะไรนะครับ มีแค่ สอง สาม สี่ ที่บอกว่าเป็น classrooms ก็คือเป็นชั้นเรียนนะครับ classroom คือชั้นอะไรลูกเท่ากับชั้นเรียนนะ classroom จำไว้เลย ชั้นเรียนที่เราเรียนกันอยู่เป็นประจำตอนที่เปิดเรียนนั่นแหละเนาะอ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า สอง สาม สี่ เป็น classroom เป็นชั้นเรียน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอีกว่า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นอะไร เราก็ต้องมาอ่านที่ passage นี้นะครับ อ่าน passage นี้เนาะ คืออ่านเนื้อเรื่องนั่นแหละ เพื่อไปตอบคำถามนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้ว สอง สาม สี่ เป็น classroom ใช่ไหมเดี๋ยวตีเส้น ตรงนี้ไม่มีเส้นให้ให้ตีนะ ไม่มีเส้นให้เป็นช่องกูก็ตีก่อนนะครับเขาลืมขีดหรือเปล่า อ่า โอเค เราไปอ่านกันเลยนะครับ This is my dream school. This is นี่คืออะไรครับ โรงเรียนในฝันของฉันนะครับ My dream dream คือความฝัน แล้วก็ my dream นะ dream ก็คือความฝันนะครับ my ก็คือของฉัน school ก็คือโรงเรียนก็คือ นี่คือโรงเรียนในฝันของฉันนะครับ There are three buildings เขาบอกว่า there are three building there อะไรครับ นี่คืออาคารเรียนอะไรครับ เนี่ย there are three building นี่คืออะไรครับสามอาคารเรียนนะครับสามอาคารเรียนนะ building one two three เนี่ยคือสามอาคารเรียนที่เขาบอกใน passage ประโยคนี้เนาะต่อไป the the office is between building one and building three เขาบอกว่า the office is between building one and building three เขาบอกว่า อะไรเอ่ย ห้องทำงานเนี่ย อยู่ระหว่าง ระหว่างอะไรครับ อาคารที่ หนึ่ง และอาคารที่ สาม ใช่ไหมอาคารที่ หนึ่ง และอาคารที่ สาม นะครับนี่เลยนะ เด็กๆ อ่ะทีนี้เราก็รู้ละอาคารที่ หนึ่ง ใช่ไหมกับอาคารที่ สาม ดังนั้นเลขอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เลข หก ดังนั้นเลข หก คืออะไรครับเนี่ย คือ off อะไร office ก็คือห้องทำงานเราก็ใส่ไปเลยครับ office นี่ office นะครับ หรือภาษาไทยเรา ก็คือห้องทำงานนะครับ ใครจะแปลไปด้วยก็ได้ครับ ถ้าคุณครูเขาให้แปลนะ ห้องทำนะครับ งานนี่นี่เองเด็กๆ เข้าใจไหมเอ่ย อ่ะ ไปดูต่อไปกันเลยครับ The flag pole is opposite the office. The flag pole อะไรเอ่ย The flag pole คืออะไรครับ คำนี้คุณครูก็จำไม่ได้เหมือนกัน ขออนุญาต The flag pole ใช่ไหม The flag pole flag pole คืออะไรเอ่ย เด็กๆ เสาธงนะครับ เสาธงอยู่ opposite ตรงข้ามกับอะไรครับ ตรงกันข้ามกับอะไร opposite แปลว่าตรงกันข้ามนะลูก opposite คำนี้ตรงข้าม the office ใช่ไหมไอเขาบอกว่าเสาธงเนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกับออฟฟิศนี่เลยเนี่ย นี่ใช่ตรงกันข้าม opposite ใช่ไหมครับ หก กับ แปด มันตรงข้ามกัน ดังนั้นเลข แปด ก็เป็น flag เลยครับ flag pole เราเอามาใส่เลยครับ flag pole นี่นะครับ เป็นธง flag แปลว่าธงนะครับ pole นี่นะครับ แปลว่าเสาอะไรครับ เสาธง เราได้มาสองข้อแล้วนะจ๊ะเด็กๆ ต่อไป เขาบอกว่า in building one there are three classrooms อ่ามาแล้วครับ In building one there are three classrooms ใช่ไหม เขาบอกว่าตึกที่หนึ่งเนี่ยมีห้องเรียนภาษาอังกฤษอยู่สามห้องอ่า three classroom นี่นะครับ ต่อไปขอกำกับเป็นสีอื่นนะ เป็นสีแดงครับ One English lab and one science lab, three classrooms อ่ะเขาบอกว่าหนึ่ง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 ห้องเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นห้องเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาใช่ไหม ต่อไปอีกอันนี้ก็เป็นห้องวิทยาศาสตร์สามห้องเนี่ยก็ตรงนี้แน่นอนครับ ตรงกลางก็เป็น เป็นอะไรครับ Three classroom are between three classroom นี่ก็คือ ห้องเรียนใช่ไหมครับ Three classroom คือห้องเรียนนะครับ Three classroom เป็นห้องเรียนนะ ต่อไปเขาบอกว่า Three classroom are between the English lab and the science lab เขาบอกว่าห้องเรียนทั้งสามห้องเนี่ย อยู่ระหว่างห้องเรียนภาษาอังกฤษ and the science lab แล้วก็อยู่ระหว่างห้องวิทยาศาสตร์นะครับ ห้องแลบทางวิทยาศาสตร์นะ ต่อไป the science lab is near the office the office นะครับ อ่า เราได้แล้วครับ the science lab ห้องเรียนทางวิทยาศาสตร์เนี่ย near แปลว่าอะไรครับ near แปลว่าใกล้ ใกล้แล้ว the office the office ก็คือห้องทำงาน ดังนั้นก็ใกล้กันเนี่ย มันอยู่ใกล้กันใช่ไหม ดังนั้น number five เลขห้าก็คืออะไร เลขห้าก็คืออะไรครับ ห้องเรียนทางวิทยาศาสตร์ เราเขียนไหมครับ the the science lab the science E N C E the science lab โอเคไหมครับ อ่า เรียบร้อย ห้องเรียนทางวิทยาศาสตร์นะครับผม ได้แล้วปรบมือปรบมือ ไม่มีกระดิ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเอานี้เคาะได้เนาะ <laughs> ได้ไหมได้ไหม จะแตกไหมครับเนี่ย ต่อไป ประโยคต่อไปครับ The hall is in building three ห้องประชุมครับอยู่ที่ไหน The hall ห้องประชุม อยู่ที่ไหนครับห้องประชุม The hall ครับอยู่ในนะครับ อาคารที่สามนี่เลยอาคารที่สามก็เป็น number seven นะครับ hall ห้องประชุม hall นึกถึงภาพห้องกว้างห้องใหญ่ๆครับก็คือ hall นะ ได้ละ ต่อไป The playground is between the office and the flagpole. The toilet is behind the hall. เขาว่า the playground สนามเด็กเล่นครับ playground is between อยู่ระหว่าง the office and the flagpole เขาบอกว่าสนามเด็กเล่นอยู่ระหว่างห้องทำงานแล้วก็อาคารนะครับ อาแล้วก็ <laughs> อยู่ระหว่างห้องทำงานแล้วก็อะไรเนี่ย เสาธงใช่ไหมดังนั้น number eight เป็นอะไร อ๋อ ขออภัยนะครับ เด็กๆ flagpole เขาไม่ได้กำหนดเลขมานะ ดังนั้น number eight เป็นอะไร number eight เป็น เป็นอะไรครับ playground คุณครูสับสนนิดนึงขออภัยนะครับตรงนี้เป็น playground ครับ number eight หรือว่าหมายเลขแปดเปลี่ยนเป็น playground ลูก คุณครูขออภัย เพราะว่านึกว่าเลขแปดมันเป็นธงเนาะ ขออภัยขออภัยตรงนี้ playground เป็นสนามเด็กเล่นหมายเลขแปดนะต่อไป the toilet is behind the hall ไอห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยมันอยู่หลัง the hall ก็คืออยู่หลังหมายเลขเจ็ดเนี่ยก็คืออะไรครับ behind คือด้านหลังใช่ไหมด้านหลัง the hall ก็คืออันนี้ก็เป็นอะไรครับ number nine เป็น toilet ก็คือห้องน้ำห้องส้วมนั่นเอง ได้แล้วครับ เป้ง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 หน่อยนะ <laughs> โอเค ต่อไปเราเราได้แล้วเนาะ ดังนั้นครับห้องที่สองคืออะไร classroom ชั้นช่องเอเลขสองนี่คือ classroom นี่ classroom หมดเลยสามแล้วอะไรที่เรายังไม่ได้อีกครับ อะไรที่เรายังไม่ได้อีก classroom อ่าเด็กๆเขียนไปเลยครับ คุณครูอาจจะลายมือแย่นิดนึง เพราะว่ามันเขียนในคอมนะครับ โอเค ต่อไป number one คืออะไร เราได้ไปแล้ว Science Lab ไปแล้วนี่เป็นอะไรครับ The English อะไร The English English อะไรครับ English Lab นั่นเองครับผม ภาษาต้องใช้ตัวใหญ่เสมอนะลูก English Lab โอเค เรียบร้อย ก็เสร็จแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะคำตอบของเราที่ได้มา เด็กๆทันไหมเอ่ยครูจะซูมให้ดูนะครับคำตอบอยู่นี่นะ อ่ะเดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนทำตามจดตาม มีใครแบบไม่ได้ดูแล้วก็มาดูเฉลยทีเดียวไหม ไม่เอานะเด็กๆ เราไม่ได้ดูเนื้อเรื่องนะครับอย่างนั้นนะ ต้องเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูเนาะลอกตามไปเลยครับ ไม่เข้าใจตัวไหนถามคุณครูได้นะ ลายมือครูอาจจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่นะครับ ให้เด็กลอกตามนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับคำตอบของเรานะ เก้า ข้อ เป็นไงใครไม่ทันยกมือใครไม่ทันมีข้อสอบถามอะไรก็สอบถามมาได้เลยนะครับ วันนี้ชั้นป ห้า ใบงาน My Dream School ใบงานที่ สิบห้า ก็ประมาณนี้นะครับ ใครไม่ทันตรงไหนก็สอบถามทิ้งไว้ เดี๋ยวกูจะให้ดูคำตอบต่อ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูด้วยนะครับ หรืออย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆนะ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในใบงานถัดไปเนาะ ใครอยากได้ใบใบงานปอไหน อะไรไงก็ติดตามดูที่ช่องคุณครูเลย คุณครูจะอัพเป็นใบงานภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งแต่ชั้นป สี่ ป ห้า ป หก เป็นหลักนะครับ ชั้นอื่น เดี๋ยวดูเวลาว่างทีถ้ามีเวลาเดี๋ยวทำให้นะครับ ถ้ามีคน request มาก็จะทำให้ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.